สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาพ้อกันในช่วงยามสวยๆเที่ยงๆนะครับเพื่อนๆใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะสวยแล้วนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาเบิงหลัก10บนนะครับผมเฮามาจับเด่นหลัก10บนเนาะนะครับหลังจากที่เฮาก็ได้ลงหลักหน่วยให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับหลัก10ของเฮานะครับผมเพื่อนเนาะเฮาสิมาเบิงในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่เดินดีนะครับผมก็คือเป็นเลขที่มันเดินเข้ามาในงวดที่ผ่านมานั้นเฮาจับ6สูตรไม่เข้าอยู่3สูตรนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเลข3สูตรนี่นะครับผมเลขทั้งหมดเฮาจับ6สูตรนะครับหลุดนะครับได้เลข6หลุดนะครับเนาะแล้วบานที่นี่เฮาเซลเบิ่งสูตรที่มันเข้านะครับสูตรที่เข้ามีอยู่3สูตรนี่นะครับ3สูตรนี้นะครับสูตรที่1นี่เลข7โตนะครับสูตรที่2นี่เลข5โตนะครับผมก็คือสูตรหลักของเฮาที่เฮาจับชุดเต็มให้เพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้เนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมแล้วงวดนี้เขาก็จับชุดเต็มก็คือสูตรนี้นะครับเนาะแล้วบานที่นี่ก็สูตรนี้นะครับเลข6ตัวเนาะตัวนี้เลข6ตัวนะครับเลขเลี่ยงตัวไปเลยนะครับเลขเลี่ยงแต้มนะครับตัวนี้เนาะเข้าไปที่เลข0นี่นะครับเนาะแล้วบานที่เลข3สูตรนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสีมาเบิ่งนะครับเพื่อนๆในงวดนี้มันสิได้เป็นตัวใดนะครับผมเนาะนี่คือ3สูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับบานที่นี่นะครับผมเฮาสีมาเบิ่งสูตรที่1ก่อนเลยนะครับสูตรที่1นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมนี่ก็คือสูตรที่1นะครับผมสีเดินเข้ามาในงวดที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้มันได้เลข7ตัวนะครับเนาะเลข7ตัวนะครับเพื่อนๆนี่ในสูตรนี้นะครับผมแล้วบานที่นี่เดินมานะครับผมเลข4นี่ครับเลข7ตัวนี่มันหลายตัวแล้วมันก็บ่รุดนะครับเนาะแต่ว่าจับเอาว่าได้ต้องเทียบชนอย่างเดียวนะครับ4มานะครับ1มา9มา0มา1มา4มา9มา8มา3มานะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับผมได้ไปที่6 7 0 4 5 9 4 9 5 3เลข0ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10นะครับเพื่อนๆเนาะออก703นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี้สำหรับในงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้เราประมวลผลมาที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆได้ไปที่6704953นะครับ6704953นะครับเพื่อนๆเฮาก็เขียนลงไปตะก้อนหน้านี้นะครับนี่ครับผม6704953เนาะนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับสำหรับสูตรที่2นะครับเพื่อนๆสูตรที่2ก็คือสูตรที่เฮาจับเป็นสูตรหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้เนาะที่เดินเข้ามาในงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสูตรนี้นะครับในสูตรนี้เดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเนาะสูตรนี้นะครับเพื่อนๆได้เลข5โตนะครับ5โตเข้าหลัก10อย่างเดียวนะครับผมหลัก10เข้าไปเลยนะครับเนาะ0นะครับมาเลยนะครับผมนี่นะครับ0มาเลยนะครับแล้วก็0นะครับ9มา0มา6มา1มา1มา4มานะครับ1มา9มา0มา1มา0มา9มา8มา3มางวดล่าสุดนี่นะครับ0 2 4 7 8นะครับเลข0เข้าที่หลัก10ออก703สำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะได้ไปที่57923นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรของเขานั้นนะครับผมเอาหลักร้อยนะครับเอาหลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยก็เลข7นะครับหลักร้อยบนเนาะเลข7 7 7ก็เป็น4นะครับบวกด้วยหลัก10นะครับหลัก10กับ0มันออก703เนาะหลักร้อยบวกกัน2ครั้งได้4นะครับ7 7บวก4แล้วก็หลัก10ออกมาเลยเลข0บวก1คงที่นะครับบวก4บวก0บวก1นะครับได้หานะครับ 5แล้วก็บวก2ได้7บวก2ได้9นะครับบวก3ได้2นะครับ9บวก3ได้2 2บวก1ได้3นะครับเพราะว่ามันบวก2บวก2บวก3บวก1นะครับเพื่อนๆเนาะได้ที่5 7 9 2 3นะครับเพื่อนๆเนาะ5 7 9 2 3นะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนาะได้ไปที่5 7 9 2 3นะครับสำหรับสูตรที่3นะครับเพื่อนๆสูตรที่3ก็คือ สูตรที่มันเป็นเลข6ตัวนะครับมันเป็นเลข6ตัวนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับผมเลขตัวนี้นะครับในสูตรที่3นี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับมันสิได้เลข6ตัวนะครับนี่ครับ890 890 1 2 3นะครับเลข1มานะครับหลัก10นะครับเนาะตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆเนาะเข้าจับคู่คี่พร้อมนะครับตัวนี้จับคู่คี่นะครับจับคู่คี่พร้อมนะครับเนาะนี่นะครับได้ไปที่เลขคี่นะครับผมเลข9มานะครับผมงวดนี้คือกันนะครับผมได้เลข6ตัวบอกเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่กับเลข0มานะครับเลข0ออกไปที่807เนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผมบอกว่าเป็นเลขคี่ก็คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ก็จับไปที่เลขคี่นะครับ913เลข1เข้าหลัก10นะครับออก417นะครับแล้วก็มาแบบนี้เลขงวดนี้เลข0มานะครับ0เข้าหลัก10นะครับงวดนี้นะครับเลข9นะครับเข้าไปที่หลัก10นะครับออก594แล้วก็งวดนี้นะครับผมเลข8เข้าไปที่หลัก10ออก583งวดนี้นะครับ332เนี่ยเลข3เข้าที่หลัก10เนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆ5 6 7 8 9 0เลข0เข้าหลัก10ออก703สำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยแล้วได้ที่1 2 3 4 5 6นะครับเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6นี่กะนะครับเพื่อนๆเนาะ ในสูตรของเขานั้นนะครับเอาเลขนะครับหลักหน่วยครั้งที่1ตัวเดียวโคโลเลยนะครับเนาะเอามาเดินแต้มนะครับเอาหลักหน่วยมาเดินแต้มเนาะหลักหน่วยครั้งที่1ในแต้มไปเดินไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเลข1เนี่ยก็เดินไปเลย1 2 3 4 5 6ได้เลข6ตัวนะครับนี่ครับหลักหน่วยครั้งที่1เดินแต้มเลยนะครับตัวเดียวนะเอาตัวเดียวนะครับเนาะนี่นะครับได้ออกมา6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6ในงวดนี้นะครับผม1ตุลาคม1 2 3 4 5 6เอามาเทียบนะครับผมเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเลข3สูตรในเฮาสิมาเทียบเลยนะครับว่าเลขตัวใดมีหลายกว่าโมนะครับเฮาสิไล่ไปแต่เลข0นะครับเพื่อนๆเนาะไล่ไปตั้งแต่เลข0นะครับเลข0มี1ตัวนะครับเลข0มี1ตัวเนาะนะครับเลข0เลข0มี1ตัวนะครับเลข1นะครับผมเลข1นะครับมี1ตัวเนาะ เลข1มี1ตัว เลข2นะครับเพื่อนๆเลข2มีกี่ตัว1 2นะครับเลข2มี2ตัวนะครับเนาะ มี2ตัวเลข3นะครับเลข3มี1มี2มี3เลข3มี3เลข4นะครับผมเลข4มี1มี2เลข4มี2นะครับเลข5นะครับเพื่อนๆเลข5มี1มี2มี3นะครับเลข5มี3นะครับเลข6นะครับมี1มี2นะครับเลข6มี2เลข7นะครับเพื่อนๆเลข7มี1มี2นะครับเลข7มี2เลข8นะครับผมเลข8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 ไม่มีนะครับผมเลข9นะครับเลข9มี1นะครับมี2เลข9มี2นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเฮาก็สิได้เลขไปที่นะครับเพื่อนๆเนาะตัวที่มาเยอะกว่าเขาเพื่อนก็คือเลข3นะครับผมเลข3แล้วก็เลข5นะครับเนาะ 2ตัวนะครับเลข3แล้วก็เลข5นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมได้2ตัวเท่านี้นะครับเพื่อนๆได้เลขเด่นไปที่2ตัวนะครับเพื่อนๆ5กับ3นะครับ5กับ3 3กับ5ในเลข2สูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในเลข3สูตรนี้ได้3กับ5นะครับเพื่อนๆตัวที่เด่นในหลัก10บนนะครับผมหลัก10บน3กับ5นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะบานที่นี้นะครับผมเนาะเฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเพื่อนเนาะ เลขตัวนี้ก็คือสูตรที่เฮาพักสูตรไว้นะครับเราพักสูตรไว้นะครับเพื่อนๆเนาะมันกาเดินเข้ามานะครับเพื่อนๆเนาะในมันบ่ทันหลุดนะครับสูตรที่เฮาสิมาเบิ่งสูตรนี้ก่อนนะครับเพื่อนเนาะสูตรนี้นะครับก็คือสูตรนี้10บนชนแล้วมา2สูตรนี้นะครับตัวนี้เดินมาแต่พฤษภานะครับชนตัวไหนมาตัวนั้นชน1มา1ชน9มาเลขชน0 0มาชน1ชน1มาชน0 0มานะครับชน9 9มานะครับชน8 8มานะครับชน3 3มานี่นะครับเลขหลัก10บนนะครับแล้วงวดนี้นะครับชนไม่มานะครับ เพราะว่าสูตรที่2มันมีเลข0นะครับชน6 1 2เลข6ตัวมันเทเส้นเท่านะครับเพื่อนเนาะตัวมันเทเส้นในงวดที่ผ่านมาเลข6เข้านะครับเนาะบานตัวนี้นะครับมันจะมีเลข0นะครับโดยสูตรนี้มีเลข7ตัวนะครับ6 7 8 9 0 1 2นะครับเลข7ตัวนี้มันจะมีเลข0นะครับเพื่อนๆมันมีเลข0อยู่นี่นะครับเนาะเลข0ตัวนี้มันเข้าไปที่หลัก10นะครับผมมันเข้าไปที่หลัก10มันออกไปที่703เนาะนะครับผม703เลข0ตัวนี้นะครับมันมาเข้าที่หลัก10ตัวนี้เลี้ยวบานที่นี่นะครับเฮาสิจับเอาเลขตัวนี้นะครับคือสูตรที่1นะครับสูตรที่1นี้นะครับในงวดนี้เฮาสิจับเอาตัวนี้สูตรที่1ได้ตัวที่นี้นะครับเนาะ0 1 2นะครับ3 4 5 6นะครับ0 1 2 3 4 5 6นะครับเพื่อนๆ0 1 2 3 4 5 6นะครับเฮาสิมาเขียนเทียบนะครับผม0 1 2 3 4 5 6เนาะเฮาสิเอามาเป็นชุดใหม่นะครับตัวที่สูตรที่มันสูตรที่เฮาพักสูตรไว้นะครับอันนี้เฮาพักสูตรไว้เนาะเฮาสิมาเบิ่งต่อว่านะครับมันสิเดินมันสิมาชนตัวนี้บ่มันจะเดินดีมันสิเดินเข้ามาอีกบ่นะครับเนาะในสูตรที่เฮาพักไว้นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้นะครับผมเฮาจะมาเทียบเลยนะครับ0 1 2 3 4 5 6นะครับเดี๋ยวเฮาเขียนสนิทได้นะครับเนาะ0 1 2 3 4 5 6นะครับเพื่อนๆ0 1 2 3 4 6แล้วบานที่เฮาไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนเนาะเราจะมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับผม ในอีกสูตรหนึ่งนั่นนะครับเพื่อนๆเนาะในอีกสูตรหนึ่งมันก็เป็นสูตรที่นะครับ มันหลุดมานะครับมันหลุดมาแล้วเราพักสูตรไว้เนาะนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสูตรนี้ได้เลข4ตัวนะครับเลข4ตัวในสูตรนี้นะครับเดินดีนะครับเราเดินมานี่เลข1มาหลัก10เลข9มาหลัก10เลข0มาหลัก10เลข1มาหลัก10เลข0มาหลัก10เลข9มาหลัก10นะครับเลข8มาหลัก10นี่นะครับงวดที่มันหลุดเนาะเราเลยพักสูตรไปนะครับ 4157นะครับ4157 332บ่มีเลข3นะครับไม่มีเลข3นะครับมีแต่4กับ1กับ5นะครับข้าม3ไปนะครับแล้วบานเฮาพักสูตรไว้นะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่0713นะครับ0713นะครับเพื่อนๆนี่นะครับในหลัก10แต่มันบ่มาหลัก10นะครับมัน0นะครับมัน0มาเลยมา3ตัวเลยครับ703นะครับ4ตัวนี้มา3ตัวเลยมันโพดบอนี่703มาถึง3ตัวเลยนะครับมาครบ3ตัวบนเลยนี่นะครับเนาะ3ตัวนี่นะครับหลังจากลดแล้วเขายังจังเลยนะครับเข้ายังจังเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆได้ไปที่2935นะครับเลข4ตัว2935นะครับ2935นะครับเพื่อนเนาะ นี่นะครับ2935นะครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิเขียนตัวนี้เอาอันนี้มัน7ตัวเฮาเบิ่ง5ตัวก่อนเนาะ5ตัวนะครับก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้เดินมาแต่มีนานะครับเดินมาแต่มีนานะครับเพื่อนๆเดินมาแต่มีนาคม1มานะครับ1มา1มา4มานะครับ1มา9มา0มา1มานะครับ0มานะครับ9มา8มา3มางวดนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีเลข0มีแต่9กับ1นะครับ703หลุดกระจายนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับมันหลุดมันข้าม0ไปบ่มี0นะครับเนาะหลุดเป็นงวดแรกนะครับเพื่อนๆ11งวดงวดที่12หลุดนะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับในงวดนี้เนาะเฮากับประมวลผลมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเฮาสิมาตามเบิ่งนะครับว่าเลขงวดนี้มันสิเข้าในสูตรหลักสูตรเด่นที่เฮาจับไปเมื่อกี้นี่บ่นะครับเนาะแล้ววันที่นี้งวดนี้ได้ไปที่26035นะครับเพื่อน26035เนาะนะครับ26035นี่นะครับใน5ตัวนะครับเนาะ26035นี่นะครับผมก็คือสูตร5ตัวเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วต่อไปนะครับสูตรที่เฮาให้เบิ่งไปเมื่อกี้ก็คือสูตร4ตัวนี่นะครับสูตร4ตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับงวดล่าสุดนี่ก็เลข0เข้าไปนะครับมา3ตัวเลย3ตัวบน703เนาะแล้วงวดนี้ได้ไป2935นะครับ2935เนาะตัวนี้นะครับได้ไปที่2935นะครับเพื่อน2935นะครับเนาะแล้วบานที่นี่เลขอยู่นี่นะครับตัวใดนะครับมันสิมาหลายกว่าหมู่นะครับเนาะมันจะมาเยอะกว่าเขาเพื่อนมีตัวใดแน่นะครับเพื่อนเข้ากับไปที่เลข0นะครับเลข0มีกี่ตัวนะครับเลข0นะครับเพื่อนเนาะเลข0เลข0นะครับผมเลข0มี1นะครับ2นะครับเลข0มี2ตัวเลข1นะครับผมเลข1มี1นะครับผมเลข1มี1เลข2นะครับผม เลข2มี1 2 3นะครับ เลข1เลข2มี3เนาะ ต่อไปเลข3นะครับเลข3เลข3นี่มี1 2 3เลข3มี3นะครับต่อไปเลข4นะครับเลข4มี1นะครับเลข4มี1นะครับผมเลข5เลข5มี1 2 3นะครับเลข5มี3เลข6นะครับเลข6มี1มี2นะครับผม เลข6มี2เลข7นะครับเลข7ไม่มีเลยนะครับ เลข7ไม่มีเลยอยู่ในนี้นะครับเลข7นะครับเลข7ไม่มีนะครับผมเลข8นะครับเลข8กับบ่มีนะครับเลข8ก็ไม่มีเลข9นะครับเลข9 เลข 9 มีกี่ตัวนะครับเนาะเลข 9 มี1นะครับผมเลข 9 มี 1 ตัว เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขก็จะไปที่นะครับ2 3 5นะครับ2 3 5เนาะ2นะครับ3แล้วก็5นะครับสิได้เลขไปที่3ตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะ2 3 5นะครับถ้า2 3 5นะครับเพื่อนๆเนาะมันก็สิมา นี่นะครับตัวนี้ได้2 3 5เนาะ นี่นะครับตัวนี้ได้2 3 5นะครับผม ได้2 3 5แต่ว่ามาเทียบใส่ตัวนี้มันจะได้3กับ5นะครับเนาะ2 3 5มันจะเหมือนกันที่3กับ5นะครับในตัวนี้นะครับผมในสูตรนี้นะครับได้ไปที่2นะครับผม ได้2 3 5ส้นท่อกันเด้นะครับชนเท่ากันเลย3ตัวนะครับ2 3 5ส้น3ตัวท่อกันนะครับผมแต่ว่าเอาเลข6สูตรนี่นะครับเลขสูตร3สูตรนี่กับ3สูตรนี่เอามารวมใส่กันนะครับมีเลข5กับเลข3ชนเยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับชนวัสดุตัวเลยนะครับ3 3มีวัสดุสูตรนะครับอยู่นี่5มีหมดนะครับตัวนี้3ก็มี5ก็มีทั้ง3สูตรนะครับเนาะเพราะฉะนั้น6สูตรนี่นะครับชน3กับ5ทั้งหมดเลยนะครับเนาะนี่นะครับ6สูตรนี่นะครับ3 3 6สูตรนี่ชน3กับ5เพียง2ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเฮ้ากระเสียไฮโตเด่นไปที่ตัวนี้นะครับ3 5นะครับเพื่อนๆเนาะ3 5เด่นที่สุดนะครับแปลวบานที่นี่ให้ร่องไปที่เลข2นะครับให้รองไปที่เลข2นะครับเพื่อนๆให้รองไปที่เลข2แต่ว่าเด่นไปที่3กับ5นะครับผม3กับ5นะครับเนาะนี่นะครับผมให้ไปที่2ตัวนี้3กับ5นะครับนี่นะครับผม3กับ5ในสูตรนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขเด่นของเฮาในสูตรที่เฮาจับให้เพื่อนๆชุดเต็มไปนั้นนะครับเพื่อนๆในชุดเต็มก็คือในชุดใหญ่นะครับผมชุดใหญ่นี้นะครับเพื่อนๆในชุดใหญ่ก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับเฮากาเร่งไปที่ตัวนี้นะครับ5กับ3นะครับผมเนี่ย2 3 5นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมห่อให้ไปที่5 2 3เนี่ยนะครับแต่ว่าเด่นที่สุดก็คือนะครับ2กับ3นะครับ2กับ3นะครับผมแต่ยังไรก็ดีนะครับในสูตรมาตรฐานของเฮาเฮาเสียวหลักละ4ตัวนะครับเฮาจะเอาหลักละ4ตัวนะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่ายังไรก็ดีนะครับได้ไปที่3ตัวนี้เด่นที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับ3 5นะครับ3 5 2นะครับผม3 5 2เนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเฮาสิจับไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะไปที่3ตัวนี้สำหรับหลักหน่วยของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเพื่อนๆสำหรับหลักหน่วยของเฮากับไปที่0167นะครับ0167คือตัวนี้นะครับให้สำคัญเด่นไปที่นะครับ0กับ1นะครับ0กับ1นะครับ0กับ1กับ7นะครับเนาะ0กับ1กับ7นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมในหลักหน่วยนะครับ01นะครับเนาะ นี่นะครับ016นะครับประมาณนี้นะครับเฮาเอา4ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับหลัก10ของเฮานั่นนะครับเพื่อนๆเฮาได้ไปที่2ตัวเนาะเอ้ยได้ไปที่3ตัวนะครับก็คือ2นะครับผม2 3 5เนาะนะครับเพื่อนๆในหลักหน่วยของในหลัก10ของเฮาก็คือตัวนี้นะครับ3 5 2นะครับเพราะว่า2ตัวนี้เด่นที่สุดคือ3กับ5นะครับ 3กับ5 2ตัวนี้ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม3กับ5แล้วก็รอง2นะครับ3 5 2เนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะได้ไปที่นะครับ3 5 2เนาะนะครับผม3 5 2นะครับผมมันก็สิได้ไปที่ตัวนี้นะครับ หลัก10นะครับหลัก10ไปที่0167นะครับ หลัก10ไปที่นะครับเพื่อนๆเนาะ0167นะครับหลัก10ไปที่0นะครับผม1 6 7นะครับ67หรือ76กันละ76นะครับ76เนาะ67นี่ละเอาโลด2 3 5นะครับ3 5 2เขาที่ให้สำคัญไปที่3นะครับ3 5 2เด่นที่สุดก็คือ2ตัวนะครับเด่นที่สุดก็คือ2ตัว นะครับเด่นที่สุดก็คือ2ตัวนะครับเพื่อนๆถ้าจับคู่กันนะครับเพื่อนๆถ้าจับคู่กันได้มันก็สิได้ไปที่4 3 12คู่นะครับ12คู่นะครับเพื่อนๆเนาะ12คู่เลขอยู่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจับคู่แต่ว่านะครับเพื่อนๆเฮาสิเอาสูตรนะครับเฮาสิเอาสูตรให้มันเป็นสูตร ตัวนี้นะครับให้หลักละ4ตัว นะครับหรือว่าสั่นก็เอา2ตัวนี่ก็ได้เพราะว่าถ้าจับตัวเด่นแล้วมันก็สิไปที่0 3 0 5 1 3 1 5มีเท่านี้นะครับ1 3 1 5นะครับ เอาหลักสิบกับหลักหน่วยมันปนกันแล้วอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยเว้ยวายุคือเป็นงงๆวะเว้ยเนาะนี่แล้วนั่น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 มันเป็นแล้วนั่นแล้ว เป็นบ้าบอ อันนี้หลักสิบนี่หลักสิบนี่3 5 2นี่หลักสิบ นะครับเนาะนี่ หลักสิบนี่3 5 2หลักหน่วย0 1 7 6เอ้ยตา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 ยมันเก่าตะกลับเหรอ0176นะครับเนาะ0176นี่คือหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือหลักหน่วย นี่คือหลักสิบนะครับโอ้ยหลายแนวหลายอย่างนะครับเนาะนี่ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่ นะครับมันก็สิไปที่ นี่หลักสิบนี่หลักหน่วยหลักหน่วย4ตัวหลักสิบ3ตัวกับ30 31 37 36นะครับเนาะ30นะครับผม31นะครับ37 36นะครับเนาะ นี่นะครับผมถือมาไปได้50นะครับ51นะครับผม57นะครับ56เนาะแล้วก็20นะครับ21 27 26นะครับเพื่อนๆนี่ เลขกระเด็นของเฮานะครับผมมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะจับเด่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเลข2ตัวนี้นะครับเลข2สูตรนี้นะครับชนกันไปที่3กับ5ในหลัก10นะครับ 3 กับ 5นะครับผม2ตัวนี้ในหลัก10นะครับ เพราะฉะนั้นหลัก10ตัวนี้ก็สิได้ไปที่3กับ5รอง2นะครับเนาะนี่นะครับ3กับ5รอง2เพราะว่าเลข2ชนในสูตรนี่3ตัวนะครับเนาะในสูตรที่มันลดแล้วมันก็เดินเข้ามาอีกนะครับนี่คือหลัก10ตัวนี้สูตรนี้สูตรเก่านะครับผมสูตรเก่าแต่นะครับผมสูตรที่มันเดินเข้ามาในงวดที่ผ่านมานั้นได้3กับ5สูตรเก่าตัวนี้ที่มันหลุดแล้วมันก็เดินเข้ามาอีกมันก็ได้3กับ5นะครับเข้ากันเป๊ะนะครับเพื่อนๆจะเป็นเลข5หรือไม่นะครับเพื่อนๆจะเด่นไปที่สุดในเลข5หรือไม่ เพราะว่าเป็นอย่างตี เพราะว่าเป็นอย่างตีก่อนสิว่าเลข5ตี เลข5มันเป็นเลขนำโชคนะครับเพื่อนๆมันเป็นเลขนำโชคได้เลข5เนี่ยนะครับถ้าเลข5ไปอยู่ในกลุ่มไหนนะครับเลขมักสิออกในกลุ่มนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะ เลข5ถึงตัวนี้มันบ่ออกมันก็อยู่ข้างๆมันนี่แหละนะครับอยู่ในกลุ่มของเขานั่นแหละถ้ามีเลข5นะครับเพราะมันเป็นเลขนำโชคตัวนี้ถ้ากลุ่มไหนมีเลข5เลขตัวนั้นมีเปอร์เซ็นต์ถูกถึง 99% นะครับ กลุ่มไหนที่มีเลข5นะครับเพื่อนๆกลุ่มนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะถูกถึง 99% นะครับเพื่อนๆเนาะกลุ่มไหนที่มีเลข5เลข5เป็นเลขนำโชคนะครับเฮาสังเกตนะครับเฮาสังเกตเลขก็ได้นะครับเนาะสังเกตว่าคันมีเลข5นี่มักสิเข้านะครับเนาะมักจะเข้าบ่ว่าสิเป็นผลการคำนวณหรือว่าค่าคงที่อิหยังก็แล้วแต่นะครับถ้ามีเลข5นะครับเพื่อนๆมีสิทธิ์เข้าถึง 99% นะครับ บ่ว่าสิเป็นค่าคงที่แล้วบวก ค่าคงที่แล้วก็ผลบวกแล้วก็ อิหยังกระสร้างนะครับที่เกี่ยวกับเลข5นะครับมักจะโชคดีนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเสียเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเพื่อนๆจับตัวเด่นให้เพื่อนๆนี่คือหลัก10ของเรานะครับเพื่อนๆจับเทียบชน6สูตรเหมือนเดิมนะครับนี่6สูตรเหมือนเดิมนะครับในงวดที่ผ่านมากับ6สูตรนะครับแต่หลุดกระจายนะครับเนาะนี่นะครับหลุดกระจายเลข6มาทั้งนะครับผมอันนี้เขาแยกแล้วนะครับแยกแล้วแยกออกเป็นอย่างละ3นะครับไม่รวมกันนะครับไม่รวมกันนะครับเนาะถ้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ได้2 3ได้2 3 5แต่ว่าตัวนี้นะครับตัวนี้มันได้หาก3กับ5แล้ว2บ่มีนะครับ2ไม่มีนะครับเดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดให้มันเป็นสำคัญไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิลบเลข นะครับเพื่อนๆเนาะสิเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับผมมันสิเป็นแบบนี้ตัวนี้นะครับได้ที่3กับ5นะครับสูตรที่เดินเข้ามาในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้สูตรที่เขาพักสูตรไปนะครับหลังจากหลุดแล้วเขาพักสูตรไปแล้วมันเลื่อนเข้ามาอีกเขาเลยเอามาประมวลผลเพื่อเทียบนะครับเทียบดูว่ามันจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันหรือไม่มันก็มาในแนวทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆ3กับ5นะครับเพื่อนๆเล็งไปที่3กับ5นะครับเล็งไปที่3กับ5 2ตัวนี้นะครับ3กับ5 2ตัวแล้วบานที่นี่นะครับผม0กับ1 2ตัวนี้นะครับ0กับ1 2ตัวนี้นะครับผม5 1 3 1หรือไม่นะครับเพื่อนๆ5 1 3 1หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแต้มร่วมนะครับแล้วเฮาก็มีสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับเฮาเฮ็ดอยู่ว่าแล้วนะครับยังไม่เสร็จนะครับยังบ่แล้วนะครับยังหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าสูตรนี่คักไหนคักเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไป ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามาให้เพื่อนๆนะครับในหลักสิบนะครับหลักสิบตัวนี้โอ้มักแห้งนะครับหลักสิบตัวนี้จังนะครับจัง จังปันจีหนังละงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะจังแล้วจังแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเดี๋ยวเฮาจังคอยสีมาประมวลผลนะครับให้เพื่อนๆเนาะนะครับผมใน งวด ในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเฮาจะมาประมวลผลให้เพื่อนๆนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาเฮ็ดผิดนะครับหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่นะครับแต่ว่าลงตัวอยู่เพราะท่านได้เรียบเรียงเสียงประสานใหม่นะครับเพื่อนเนาะเอาคอยมาลงตัวเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเฮาจะสิมาลงให้เพื่อนๆนะครับในสูตรนี้นะครับผมนี่นะครับผมถ้าเข้าๆออกมาแล้วนะครับเข้าๆออกมาแล้วมันจะเป็นเลขชนแล้วมานะครับเป็นเลขชนแล้วมานี่นะครับเนาะชนแล้วมานี่นะครับจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับชนแล้วมามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับผมแต่ว่าบ่ทันเรียบร้อยปานใดนะครับยังไม่เรียบร้อยปานใดนะครับผมเดินมาตั้งแต่เมษาพฤษภาผุลานะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเขาสิมาลงเพื่อนๆนะครับผมหลักสิบหลักสิบนะครับหลักสิบเรื่องตัวนี้นะครับเฮ็ดบ่ทันแล้วไอ้มุนเล่อยู่นี่นะครับเนาะนะครับผมจะอะไรเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆสำหรับเลขชุดไงของเขาอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับหลักหน่วยชนตัวใดหลักหน่วย0 0176นะครับ0176บาทชนทั้ง4ตัวเลยนะครับ ชน0นะครับชน0ชน1ชน7ชน6บ่มีตาหานะครับนี่นะครับ0176นะครับ0176บ่มีตาหาเอ้ยหาเสียวมาจะบอกหานะครับบ่มีตาหานะครับนี่ชนตัวนี้นะครับแล้วว่านี่นะครับชน4ตัวนะครับหลักหน่วยตัวนี้ชน3ตัวนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมนี่สุดใหญ่ของเขานะครับ125ชุดนะครับบ่มีพลาดนะครับงวดที่ผ่านมานั่นที่บ่อยากพลาดนี่ครับ703ตรงๆนะครับผมเพื่อนเนาะ125ชุดโอ้ยเจ้าเมื่อได้ห่อน้ำมากินทางน้ำนะครับเพื่อนเนาะ ได้ห่อน้ำมากินทางเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเสียวไปเพียงสำเนียนะครับหลักสิบของเฮามาเป็นที่เรียบร้อยจับกุยเพื่อนๆพร้อมหลักสิบได้ที่3ตัวหลักหน่วยที่4ตัวนะครับเนาะหลักสิบของเราชน2สูตรมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆชนกันไปที่3กับ5เด่นที่สุดนะครับผม3กับ5ให้ไปเลย นะครับผม นี่มีเท่านี้หลักสิบนะครับเพื่อนๆหลักสิบมีเท่านี้2ตัวนี้3กับ5ในงวดนี้ในหลักสิบนะครับในหลักสิบบนนะครับผม3กับ5จวดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ3กับ5ในหลักสิบบนเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอสเซลไว้เพียงสำนี้เอานะครับผมลาไปแล้วนะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับผมเนาะสวัสดีครับ